สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับ มาปั่นสวนให้แม่เฒ่าคือเก่านะครับ ธุรกิจครอบครัวครับพี่น้องผมนะครับ ปั่นสวนเตรียมดินปลูกผักหอมนะครับมองนี้ ที่พี่น้องแนมเห็นก็จะเป็นปลาผักคะน้าเพิ่นครับ ปลาผักคะน้าไปสุด ทั้งผล นะครับ ปลาผักคะน้าแล้วก็จะเป็นปลาผักหอมครับ แล้วก็เลยว่า ไถแล้วเมื่อวานครับพี่น้องฝนนะครับโอ้ยฝนใหญ่มากไถ เฮ็ดไว้ดีๆก็แกบก็เลยไถใหม่ครับพี่น้องผมนะครับไถเมื่อวานก็ไถค่ำๆแสงบ่มีก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องชมนะครับ มื้อนี้ กะได้โอกาสมาปั่นก็เลยว่า สิถ่ายคลิป พูดคุยกับพี่กับน้องนี่แหละครับ เพราะว่ามันกะบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายทางอื่นครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยไถไร่ไถนาหรือว่า บุกเบิกงานไร่งานนากันนะครับมันก็บ่ค่อยมีงาน รถไถผมก็เลยบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายนะครับก็สิ มีเฮ็ดของเจ้าของนะครับพี่น้องนะครับ ก็อดสาเบิ่งเอาซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขยใหม่นะครับ ก็มาเฮ็ดเวียกให้แม่เฒ่าซะก่อนนะครับ ธุรกิจครอบครัว เดี๋ยวปั้นให้เพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิให้นะครับ ดินก็เป็นคือจังดินโพนนี่ครับ เหนียวเหนียวฝนตกมากติดน้ำหล่อน้ำหยัง นั่นพอเฒ่าแม่เฒ่ามานำกับบ่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้องลูกเขยใหม่อยากอายเพิ่น อันนี้มาผู้เดียวครับ ตั้งใจมาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะนั่นละ เลยเอาเวียกมาอ้างนะครับ ก็บ่แม่นตั้งใจมาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดเวียก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายคลิป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านบ่ถ่ายก็บ่มีแนวลงครับพี่น้องผมนะครับ ญาติพี่น้องลืม ก็สิว่าบ่าวอุบลรถไถซิ่งเป็นผู้จังใดเพิ่นสิว่านะครับ ญาติพี่น้องจื้อจำกันบ่ได้เลย หาโอกาสมาถ่ายนะครับ ผักหอมก็หอมพอเอาครับ ราคาผักตอนนี้ก็บ่นิ่งครับพี่น้องผมเนื่องจากว่า ทางอุบลเนาะโควิดโอ้พี่น้องเอ้ย หลายขนาดครับ มันก็ บ่ค่อยมีผู้ย่างตลาดเพิ่นว่าพ่อค้าเพิ่นว่านะครับก็ผักอันใดก็บ่เป็นราคาครับ อดสาเอาซะก่อน มีผลกระทบไปเบิดครับ บ่ว่าสิเป็นอาชีพใด กะไข่แน่ครับ อาชีพเกษตรเนาะเป็นอาชีพอิสระ กะ สิได้เปรียบหมู่หมู่กับมองได้อยู่นำครอบครัวครับพี่น้องผมนะครับได้อยู่นำพ่อนำแม่เนาะได้ถือโอกาส ได้เลี้ยงได้ดูเพิ่นละครับนะครับสำหรับ ผู้เป็นลูกเป็นเต้านะครับผู้ใดไปเฮ็ดงานทางไกลกะ เทศกาลก็ได้ลบมายามพ่อยามแม่ก็ถือว่า เป็นเรื่องดีแล้วครับนะครับแต่ว่าผมก็ถือว่าได้เปรียบหมู่ก็ย้อนว่าได้อยู่ใกล้ครอบครัวครับ ถึงว่าสิบ่มีเงินดำเงินเดือนคือเพิ่นก็ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปครับ ยามเป็นราคาก็ซ้ำถือเลขครับยามบ่เป็นก็ พอได้ซื้ออยากซื้อกิน การแต่งตัวก็อาจสิบ่ดูดีครับชีวิตเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อีกอย่างมาเป็นลูกเขยใหม่เพิ่นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ กินข้าวข้ามข้าวว่าสันเนียงแล้วเนียงอีกครับพี่น้องผม วี่แต่หัวหมาก็จนสิแตกมันแกนหลายครับพี่น้อง ลูกเขยใหม่มันก็เลย กินข้าวก็ จะเป็นแซ่บแน่บ่แน่ก็คือจังฟ้าวอิ่มนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดที่เป็นลูกเขยคนนี่คือสิจักอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าน้องหัวมวนไปซะแล้วครับพี่น้องนะครับ จังหน่อยก็สิพาพ่อเฒ่าเฮ็ดนาให้เราเป็นผู้ไถครับผมสิเป็นผู้เบิ่ง เขาว่าเฮ็ดหยังก็ให้พ่อให้แม่เฮ็ดให้ลูกให้เต้าเบิ่งนะครับผมก็จะเป็นผู้เบิ่งให้เราเป็นผู้เฮ็ด สิบ่ติดคอดเราบ่คือพี่น้องนะครับ ใครดอกแล้วบ่ได้ยินพี่น้องคันเราบ่เข้าไปเบิ่งคลิปนะครับ เจอพายุครับพี่น้องเจอพายุโอ้ยสุดยอดครับ เฮ็ดอันใดก็ยากไปเบิด อันนี้เตรียมดินไว้แห้งๆก็ฝนก็ตกมาใส่ครับ มุนเบิด เดี๋ยวไถได้ปั้นใหม่ พักขนาดแล้วก็ห้อมพ่อเอาครับ อีกบ่หลายมื้อพ่อเฒ่าก็สิพาเฮ็ดเวียก ใครอยู่ครับเป็นลูกเขยผู้เดียว ลูกเขยโทนก็ว่าได้นะครับ พ่อเฒ่าจังสิบ่ได้ว่าเขยนี่ข้านเขยนี่รู้ข้านก็อยู่นำบักนี่ดูก็อยู่นำบักนี่ละว่าสัตว์ จะแม่นแม่นคักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับมาพ่อให้พี่น้องหายคิดฮอดคิดถึงนะครับปฏิว่าบ่าวอุบลไปซ้ายคือมิตรซีรีแท้ปฏิว่านะครับ หลังจากที่แล้วงานกินดองกะนั่นแหละครับลูกเขยใหม่มันก็ทำโตยากอยู่ครับ มันก็เลยหลายแนวเฮ็ดครับมันก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป ลงให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็เข้าแต่สวนครับพี่น้องอาจจะมีคลิปหัวคลิปสวนในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใด เป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับรถไถก็อดใจรอจักข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะครับเบิ่ง ธุรกิจ ของทางอุบลนะครับของทางบ้านผมไปสักวันนะครับพี่น้องผม ฝากกดติดตามนะครับกด ไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับเด้อนะครับสวัสดีครับ